ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงการฝึกใช้กล้ามเนื้อที่ถูกต้องในการออกเสียงนะครับในเรื่องของวันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการออกเสียงควบกล้ำนะครับ การออกเสียงควบกล้ำนะครับ ก็จะมีตัวหลักๆก็เป็นลอเรือกับลอลิงนะครับแล้วก็จะมีตัววอแหวนด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันจะใช้กล้ามเนื้อยังไงนะครับ มันก็คือใช้การใช้พยัญชนะในอักษรนั้นๆนะครับ มาบวกกับ การทำงานของกล้ามเนื้อในการใช้รอเรือลอลิง แล้วก็วอแหวนนะครับทบทวนเกี่ยวกับการใช้ รอเรือกับลอลิงนะครับรอเรือก็ใช้ลิ้นเป็น หอลิ้นนะครับ แล้วก็ให้สันลิ้นมาแตะตัวเพดานปากนะครับ เป็นรอเรือนะครับ ตัวลอลิงก็ใช้ลิ้นมาแตะเพดานปากเฉยๆนะครับลอลิงนะครับ แล้วก็วอแหวนวอแหวนออกเสียงมาจากโพรงหลังของปากนะครับ แล้วก็ใช้ริมฝีปากช่วยเล็กน้อยนะครับ เป็นวอแหวนวอแหวนนะครับ ในการออกเสียงควบกล้ำก็คือนำเสียง พยัญชนะนะครับ มาผสมเสียงตัวควบกล้ำนะครับ อย่างเช่นเอากอไก่นะครับกอไก่บวกลอเรือนะครับ ก็เป็น กรากรากรา หรือว่าลอลิงก็กลากลากลา เป็นวอแหวนก็กวากวากวานะครับถ้าเราออกเสียงแบบช้าๆลงก็เป็น กัวกัวกัว ลอเรือกรากรากราเป็นลอลิงก็กลากลากลาแต่พอเราออกเสียงเร็วขึ้น มันก็จะเป็นเสียงควบกล้ำนะครับลองใหม่นะครับ กรากรากรากลากลากลากวากวากวานะครับนี่ก็เป็นลักษณะการใช้เสียงควบกล้ำนะครับ มันก็ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่การฝึกฝนนะครับทีนี้การฝึกฝนที่ดีสุดก็ลองมาฝึก การพูดต่อเนื่องเป็นประโยคนะครับเดี๋ยวจะลงตัวประโยคที่ใช้ในการฝึกพูดไว้นะครับ เดี๋ยวผมลองฝึกพูดดูก่อนนะครับว่า ลักษณะการออกเสียงมันเป็นยังไงนะครับ ถ้ามีประโยคที่มันมีคำควบกล้ำเยอะๆนะครับ ก็ใช้ ลักษณะการออกเสียงอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับผมลองอ่านประโยคดูนะครับ กระรอกกร่างกระโจนจากกิ่งไทรไปยังต้นปรง พร้อมกระพือหางฟูฟ่องอย่างคล่องแคล่วในฤดูฝนพรำ นะครับ ประโยคที่2ครับครูประจำชั้นปรารภเรื่องการปลูกฝังนิสัยใฝ่รู้และความรับผิดชอบแก่เด็กประถมปลายอย่างจริงจัง และเคร่งครัดนะครับประโยคที่3ปราชญ์ชราผู้กร้านกรำชีวิตกลางไพรกล่าวคำปรัชญา กระทบใจคนหนุ่มสาวผู้ใคร่ครวญ ความหมายของการมีชีวิตนะครับ ประโยคที่4ครับ ตำรวจปราบปรามกลุ่มโจรก่อการร้ายที่ลักลอบขนกรงนกเถื่อน จากชายแดนภาคใต้โดยปราศจากความกลัว นะครับประโยคที่5ครับนักเรียนกลุ่มใหญ่ร่วมแรงร่วมใจกัน กรอกข้อมูลในแบบประเมินพร้อมส่งครูประจำกลุ่ม ทันตามกำหนดนะครับ นี่ก็ลองฝึกการออกเสียงประโยคที่มีคำควบกล้ำเยอะๆนะครับอันนี้ก็เป็นง่ายๆนะครับคราวนี้ลอง ฝึกในลักษณะที่ว่าเปล่งเสียงดังขึ้นนะครับเหมือนลักษณะที่เราฝึกมาในทุก EP นะครับในการเปล่งเสียงดังขึ้นก็ใช้ลมหายใจที่ต้อง ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ดันลมมาจากท้องมาเปล่งเสียงที่ปากนะครับโดยที่ไม่ใช้การเกร็งคอนะครับแล้วก็ไม่ใช้การตะโกนนะครับ เป็นลักษณะการเปล่งเสียงดังๆจากปากเฉยๆเพื่อฝึกกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเปล่งเสียงนะครับอันนี้ผมลองอ่านประโยคเดิมนะครับแต่ก็ลองให้ ออกเสียงดังขึ้นนะครับกระรอกกร่างกระโจนจากกิ่งไทรไปยังต้นปรงพร้อมกระพือหางฟูฟ่องอย่างคล่องแคล่วในฤดูฝนพรำ ครูประจำชั้นปรารภเรื่องการปลูกฝังนิสัยใฝ่รู้ และความรับผิดชอบแก่เด็กประถมปลายอย่างจริงจังและเคร่งครัด ปราชญ์ชราผู้กร้านกรำชีวิตกลางไพรกล่าวคำปรัชญากระทบใจคนหนุ่มสาว ผู้ใคร่ครวญความหมายของการมีชีวิต นะครับ ประโยคต่อไปครับ ตำรวจปราบปรามกลุ่มโจรก่อการร้ายที่ลักลอบขนกรงนกเถื่อนจากชายแดนภาคใต้ โดยปราศจากความกลัว ประโยคสุดท้ายครับ นักเรียนกลุ่มใหญ่ร่วมแรงร่วมใจกันกรอกข้อมูลในแบบประเมินพร้อมส่งครูประจำกลุ่ม ทันตามกำหนดนะครับ โอเคแล้วหลักพื้นฐานก็ง่ายๆนะครับคำควบกล้ำก็ ใช้การผสมการทำงานของกล้ามเนื้อทั้งสองแบบนะครับ ก็คือตัวสระ ตัวพยัญชนะต้นก่อนแล้วก็ผสมกับเสียงตัวควบกล้ำก็มีรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนนะครับ แล้วก็เมื่อ ทำได้คล่องแล้วก็ลองพยายามอ่านประโยคที่มันมีคำควบกล้ำเยอะๆนะครับแล้วก็ฝึกนะครับ ฝึกการพูดแบบ ธรรมดาก่อนเมื่อทำได้คล่องแล้วก็ลองฝึกเปล่งเสียงแบบดังๆขึ้นนะครับก็จะทำให้การควบคุมการใช้เสียงมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับ